สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของไทม์ไลน์นะครับที่เป็นประวัติการเดินทางกันนะครับ ว่าเราได้ไปไหนที่ไหน อะไรมาบ้างกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูประวัติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชันGoogle Maps ที่มือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า แรกของแอปพลิเคชัน Google Maps ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการ ตั้งค่ากันนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ทำการคลิกการตั้งค่ากันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมากันนะครับ ก็แสดงตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าไทม์ไลน์ ของคุณกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกไทม์ไลน์ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าไทม์ไลน์ของเรากันนะครับ ก็ไทม์ไลน์ที่แสดงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไทม์ไลน์ของวันนี้นะครับ ในส่วนของไทม์ไลน์ของวันนี้ก็จะแสดงว่าเราได้ทำการไปไหนมาไหนบ้างอยู่ที่ไหนกี่นาทีการเดินทางโดยสารอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็แสดงไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ก็สามารถเอาไป ใช้งานหรือไปอ้างอิงในส่วนของอื่นๆได้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำวิธีการดูประวัติไทม์ไลน์การเดินทางในแอปพลิเคชัน Google Maps ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ